เขางวงช้างอยู่ตรงบริเวณนั้น
ครับที่ เอโทธานะฮะออกเสียงยากหน่อยนะฮะเป็นชื่อหมู่บ้านประมงเล็กๆในสมัยก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เป็นเมืองที่เศรษฐกิจดีแล้วเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแห่งนี้ครับ
อีก ครับ อันนี้เป็นเมืองเล็กๆนะครับอยู่ห่างออกมาจากเลออาฟเนี่ยประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงก็เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่กัดกร่อนโดยน้ำแล้วก็ลมแล้วก็ที่สำคัญปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือกาลเวลา
ครับ
มันจะต้องผ่านกาลเวลามานานนับพันนับล้านปีมันถึงจะออกมาเป็นรูปงวงช้างแบบนี้ได้
ที่นี่เนี่ยมีสามงวงช้างนะฮะที่เป็น white chalk แล้วก็ชื่อกันว่าเป็นหน้าผาสีขาวที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นช่องแคบอังกฤษ
ครับ
นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมฝรั่งเศสยอมให้ตรงนี้ชื่อช่องแคบอังกฤษมันน่าจะเป็นช่องแคบฝรั่งเศสนะ
ก็เพราะว่าผมว่าเพราะแต่ก่อนบริเวณนอร์มังดีเนี่ยช่วงหนึ่งมันถูกปกครองโดยอังกฤษไงเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องแคบอย่างเงี้ยเดิมมันก็เป็นอังกฤษอ่ะมันไม่ได้เป็นอังกฤษฝรั่งเศสช่วงเวลาหนึ่ง
ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเดินไปทางนู้นก็จะเจอหน้าผาโดเวอร์ของอังกฤษนะซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ
และที่นี่ก็มีชื่อเสียงขึ้นมาหลังจากที่คลอดโมเน่นะฮะนักวาดภาพ ชาวฝรั่งเศสซึ่งเป็นศิลปิน Impressionist เนี่ยนะฮะได้วาดภาพที่นี่แล้วก็กลายเป็นภาพที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ
ครับ